เป็นประวัติของ พระนางสามาวดีนะ พระนางสามาวดีนี่เป็นธิดาของเศรษฐีนะ ธิดาเศรษฐี ในเมืองภัททวดีนะภัททาวดี ในครั้งนั้นเกิดอหิวาตกโรคระบาดในเมืองนะ เผอิญเราเพิ่งเนาะอยู่ในสถานการณ์ของโควิดระบาดคงจะทราบบรรยากาศกันดีนะ แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ทันสมัย นะ เมื่อคนทยอยตายกันมากขึ้นนะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งนางสามาวดีก็หนีภัยอหิวาตกโรค จากเมืองภัททาวดี มาโกสัมพีเพื่อที่จะมา พึ่งพิงสหายรัก คือโคสกะเศรษฐี เมื่อเดินทางมาถึงโกสัมพีนะ ก็โคสกะเศรษฐีนี้ก็ตั้งโรงทานเลี้ยงคนนะ พ่อแม่ของนางสามาวดีก็พักอยู่ที่ใกล้ๆบ้านเศรษฐียังไม่เข้าไปพบนะ ส่วนธิดาก็มารับอาหารไปให้พ่อกับแม่ นะ ก็ หิวมากกินจุเกินไปนะพ่อแม่ก็ทยอยตาย นะเพราะว่าอาหารไม่ย่อย ในที่สุด เศรษฐีก็ทราบ ว่านางสามาวดีเนี่ยเป็นลูกสาวของเพื่อนเศรษฐีด้วยกันที่เมืองภัทรวดี นะก็เลยรับมาเป็นลูกสาว แล้วก็มอบบริวารให้500คนเป็นบริวารนะแต่งตั้งในฐานะของการเป็นลูกสาวนะเพราะว่าเป็นลูกของเพื่อนของสหายรักนะ อันนี้เป็น ประวัติความเป็นมาของนางสามาวดีคร่าวๆนะ ต่อมาพระเจ้าอุเทนเนี่ยนะ เสด็จ เยี่ยมชมเมือง แล้วก็มาพบนางเข้านางสามาวดี ก็เกิดความรักเพราะความงามของนาง ก็ มาขอนางแล้วก็นางไปเป็น อัครมเหสีเป็นมเหสีคนแรกนะ พระเจ้าอุเทนนี่มีมเหสี3คนนะ คนแรกคือพระนางสามาวดีนะ คนที่สองคือพระนาง วาสุรพัตตา เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าจันทปัญโชตเป็นมเหสีคนที่สองนะ ส่วนคนที่สามก็คือพระนางมาคันธิยานะ เรื่องพระราชามีมเหสีเยอะเนี่ยเราจะคุ้นๆกันอยู่นะ คราวนี้มาเข้าเรื่องของนางมาคันธิยาบ้าง เป็นผู้ สั่งเผา ปราสาทและเผา นางสามาวดีนะ นางมาคันธิยาเนี่ยเป็นสาวงามที่สวยมาก พ่อแม่ก็หวงมาก นะ มีเศรษฐีและพระราชานะ แสดงความจำนงอยากได้นาง นะไปเป็นคู่ครอง แต่ พราหมณ์บิดามารดา ไม่ยอมยกให้นะเพราะถือว่ายังไม่เหมาะสมกับลูกสาวตัวเอง ต่อมาพราหมณ์นี่มาพบพระพุทธเจ้า เห็นลักษณะมหาบุรุษเห็น พระฉัพพรรณรังสี เห็นพระวรกายแล้ว ก็รู้ว่านี่เหมาะสมจะเป็น ที่นี่เหมาะสมที่จะเป็นสามีของลูกเราคิดแบบพราหมณ์นะ ก็เลยขอให้พระพุทธเจ้ารอก่อน แล้วพราหมณ์เนี่ยก็กลับไปตามนางพรหมณีกับลูกสาวให้แต่งตัวแล้วก็รีบมาพบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็เสด็จไปนั่งอยู่ในที่ไม่ไกลแต่ประทับรอยพระบาทเอาไว้นะ นางพรหมณีมาเห็นรอยพระบาท เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องการทายลักษณะของ พระบาทนะ ก็บอกกับ พราหมณ์ว่าพราหมณ์ นี่ไม่ใช่รอยพระบาทของคนที่ยังมีราคะ พราหมณ์ก็ยังไม่เชื่อนะ ก็เหลือบไปเห็น พระบรมศาสดานั่งที่ไม่ไกล ก็พานางพรามณีและก็ลูกสาวก็ไปพบ แล้วก็แสดงความจำนงว่าจะมอบลูกสาวให้นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเมื่อพระองค์เนี่ยตรัสรู้ใหม่ๆนะ มีธิดาของพญามาร นะเป็นกายทิพย์นะ กายทิพย์มันก็งามกว่ากายมนุษย์อยู่แล้วนะ นางว่างามกว่านางมาคันธยามาก มันกายทิพย์นะ พระองค์ยังไม่สนใจเลยนะเพราะตรัสรู้แล้วนะ พระองค์ยังไม่สนใจเลย ถ้า นางมาคันธยา เป็นประดุจผ้าเช็ดเท้าแล้วเท้าของพระองค์เนี่ยเปื้อนฝุ่น พระองค์ยังไม่ประสงค์จะถูกนางแม่ด้วยปลายเท้า แล้วก็แสดงธรรมต่อจนพราหมณ์สามีภรรยาพราหมณ์บิดามารดานี่นะ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี ส่วนนางมาคันธยานี่ ได้บรรลุความผูกโกรธ <laughs> ผูกอาฆาตพยาบาทในพระบรมศาสดา ทั้งพราหมณ์สามีพ่อแม่ของนางมาคันธยาก็ออกบวช ไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ส่วนนางมาคันธยาไม่มีพ่อแม่ดูแลแล้วก็มาอยู่กับน้า นะ น้าก็คิดว่าหลานของเราสวยแบบนี้ ไม่มีใครที่เหมาะสมยกเว้นพระเจ้าอุเทนก็เลยนำไปถวายพระเจ้าอุเทน ความผูกอาฆาตพยาบาทของนางตั้งแต่วันที่ ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นางก็คิดว่าสักวันที่มีอำนาจถ้ามีอำนาจ จะกลับมาทำลาย พระบรมศาสดา ก็เมื่อได้เป็น มเหสีองค์ที่3แล้วนะ ก็จ้างนักเลงให้ตามด่าพระพุทธเจ้านะ ซึ่งเราคงเคยได้ยินได้ฟังนะ พอตามด่ามากเข้ามากเข้าพระอานนท์ก็ทูลพระศาสดาว่า เราไปเมืองอื่นดีกว่านะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสตอบตรัสถามอานนท์ว่าถ้าไปเมืองอื่นแล้วเนี่ยถูกตามด่าอีกจะทำยังไง พระอานนท์ก็ทูลว่าก็ย้ายไปเรื่อยๆนะ ซึ่งพระองค์ก็ตรัส ว่าเหตุเกิดที่ไหนต้องระงับที่นั่น นะแล้วก็ อธิกรณ์ที่เกิดกับพระองค์เนี่ยนะเรื่องราวที่เกิดกับพระองค์นะ จะไม่เกิน7วันนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่มานางมาคันธิยาเนี่ย พยายามทำลายพระบรมศาสดาด้วยความผูกโกรธผูกอาฆาตนะ การนี้พอทำลายพระศาสดาไม่ได้ เมื่อทราบว่าอัครมเหสีคนแรกคือพระนางสามาวดี เป็นผู้มีศรัทธา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นางสามาวดีเนี่ยได้ฟังธรรมจาก คนรับใช้คือ นางขุชุตรานะ จนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันพร้อมกับบริวารทั้ง500นะ นางมาคันธยาเมื่อทำร้ายพระศาสดาไม่ได้ก็คิดจะทำร้าย สาวิกาที่ศรัทธา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทน และก็เป็นอัครมเหสีเบอร์หนึ่งด้วยนะ เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็ ในคราวที่พระเจ้าอุเทนเสด็จไปนอกเมือง ก็ หว่านล้อมให้นางสามาวดี เข้าไปอยู่ในปราสาท นะปิดปราสาทนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำมันไปพันเสาในปราสาทไว้แล้ว พอนางสามาวดีกับบริวารเข้าไปในปราสาทก็ปิดปราสาทแล้วก็เผาทั้งปราสาทเลย นะก็ เนื่องจากนางสามาวดีและบริวารเนี่ยได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นโสดาบันบุคคลนะ นางก็แผ่เมตตานะ แต่ก็ตายนะตายทั้งหมดแหละตายด้วยวิบากกรรม เรื่องนี้ไปถึงพระบรมศาสดา ท่านก็ ตรัสเล่าบุพกรรมในอดีตของ พระนางสามาวดี ว่าในอดีตเนี่ย มีพระราชาพระองค์หนึ่งนะ ทรงอุปถากดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้า8พระองค์ นางสาวดีในอดีตนั้นนะกับบริวารเนี่ยนะ ก็อยู่ในพระราชนิเวศนะทำหน้าที่รับใช้พระราชา แล้วก็ดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้า คราวหนึ่งพระราชา นะ พาหญิงทั้ง500เนี่ยนะ ไปเล่นน้ำในแม่น้ำ แล้วก็ขึ้นจากน้ำมาอากาศมันเย็นมากมันหนาวมาก มันหนาวมาก ก็ วิธีการทำให้ความหนาวมันทุเลาลงก็คือไปก่อไฟนางก็ไปจุดไฟที่กองฟาง พอกองฟางมายุบลงก็เห็นว่าอ้าว เห็นพระปัจเจกเจ้านั่งสมาธิอยู่ นะพระปัจเจกเจ้าพระองค์หนึ่งนะใน8พระองค์นี้มีพระองค์หนึ่งมานั่งสมาธิอยู่ ท่านเข้าสมาบัติ นะเข้าสมาบัติ7วัน ก็ปรากฏว่าพระปัจเจกเจ้าไม่เป็นไรแต่ นางกับบริวารทั้ง500เนี่ยกลัวอาชญาเพราะว่าเป็นพระปัจเจกเจ้าที่ พระราชาเนี่ย อุปถัมภ์บำรุงอยู่ ก็เลยคิดว่าอย่างนั้นทำลายหลักฐาน นะไอ้ครั้งแรกนะไม่รู้แต่ครั้งที่สองนี่หาฟืนมาสุมเผาเลย แล้วก็หลีกหนีไปนะ พอครบ7วันพระปัจเจกเจ้าก็ นะลุกขึ้นมาตามปกติไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ส่วน นางกับบริวารทั้ง500ละสังขารแล้วก็ไป ถูกเผาไหม้อยู่ในนรกอยู่นานนะ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ถูกเผา ไปอีก100 ชาตินะ นี่คือบุพกรรมที่ถูกเผามาถึงชาติสุดท้ายนี่นะ